วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนใช่ไหมคะ ทุกคนเนี่ยหลาย ๆ บ้านเนี่ยก็จะไหว้กัน ก็จะไหว้กันเห็นกันไหมคะเนี่ย ก็จะไหว้กันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าผลไม้นะคะที่ดีต่อชีวิตแล้วก็ดีต่อไตเราด้วยนะ ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าอยากทานทานได้นะคะแอปเปิลสาลี่โอเคทานได้นะคะ สับปะรดทานได้องุ่นเขียวก็ทานได้นะคะ4รายการนี้นะ4รายการนี้ลินฝากไว้นะคะ ก็ขอให้ทานประมาณสัก เป็นชิ้นคำนะ แอปเปิลก็สักครึ่งลูกเล็กเนาะเพราะว่าบางลูกบางบ้านไหว้ลูกใหญ่ใช่ไหมคะเราบอกว่าจะกินครึ่งลูกไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะเราอาจจะกินแค่1/4นะ1/4หรือสาลี่อย่างเงี้ยก็เป็นลูกประมาณนี้เนาะแล้วก็สักครึ่งลูกอย่างนี้นะคะแล้วก็กินได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ สูงอายุนิดนึงก็สับปะรดกับองุ่นก็ทานได้นะคะเป็นแบบ 3-4 ชิ้นเพื่อให้แค่พอล้างปากเนาะถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นไตระยะ 5 นะคะถ้าค่าครีเอตินีนสูงนะคะทุกท่าน CR สูงอาจจะต้องลดกลุ่มผลไม้เลยนะคะผักผลไม้เนี่ย ตัวเป็นตัวการสำคัญนะคะในเมืองไทยเนื่องจากผักผลไม้เยอะนะถ้าช่วงนี้ใครอยากจะทานนะคะที่ของไหว้อะไรต่างๆก็ให้ ทานได้ประมาณนี้นะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ